ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่อง อานิสงส์ของการให้ทานหรือว่า วิธีการทำทานตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงนะ ในช่วง หลายๆวันก่อนญาติโยมก็คงจะ ติดตามรับฟัง อยู่ แต่ในวันนี้อาตมาอยากจะให้ญาติโยมได้เปลี่ยนนะ บรรยากาศฟังเรื่อง การให้ทานของพระอริยสาวกบ้างนะ ญาติโยมก็คงจะ เคยได้ยินชื่อของ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะซึ่งถือว่าเป็น อุบาสกที่เป็นอุปถาก ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ภิกษุสงฆ์โยม ญาติโยมก็คงจะ คุ้นกับ ชื่อของท่านนะโยมนะ ทีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยอาตมาได้ นำพระไตรปิฎก อยู่ในพระวินัยปิฎกโยม นะจุลวรรค ทุติยภาคเนี่ย โดยมากเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับ วินัยของพระโยม แต่ว่าเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่ได้เข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าครั้งแรก ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็ได้กล่าวเอาไว้ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะอาตมาจึงอยากจะให้ญาติโยม ได้ฟังนะประวัติของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก่อนที่ท่านจะมาเป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าแล้วก็ภิกษุสงฆ์เนี่ย ว่าเรื่องราวของท่านเนี่ย เป็นมาอย่างไร ญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดูนะ อยู่ใน พระวินัยปิฎก จุลวรรค ทุติยภาคนะเสนาสนะ ขันธกะ หน้า121โยม เรื่องอนาถบิณฑิกะ ข้าบดีเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าครั้งแรก สมัยนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดี เป็นน้องเขยของราชคฤหเศรษฐี ครั้งนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดีไปเมืองราชคฤห์ด้วยกรณียกิจบางอย่าง คือปกติอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยจะอยู่ในเมืองอยู่ที่เมืองสาวัตถีโยมแคว้นโกศลนะ มีพระราชาก็คือ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะเป็นพระราชาปกครอง ส่วนราชคฤหเศรษฐีก็อยู่เมืองราชคฤห์โยม แคว้นมคธนะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นพระราชาปกครองท่านบอกว่า เมืองสาวัตถีเนี่ย ห่างจากเมืองราชคฤห์ ประมาณ45โยชน์โยม โยชน์หนึ่งก็16กิโล โยมก็ลองคูณดูเอาเองนะโยมว่า <laughs> ประมาณกี่กิโลเมตรโยมนะ ทีนี้สมัยนั้นราชคฤหเศรษฐีได้นิมนต์ พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้นจึงได้สั่งทาสและกรรมกรทั้งหลายว่าพนายถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ต้มข้าวต้ม ต้มข้าวหุงข้าวต้มแกง จงช่วยกันจัดแจงอาหารที่มีรสอร่อย ขณะนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดี ได้คิดว่าเมื่อเรามาคราวก่อนท่าน คฤหบดี ผู้นี้จัดทำธุระทุกอย่างเสร็จแล้วสนทนาปราศัยกับเราผู้เดียวบัดนี้เขามีท่าทีเปลี่ยนไป สั่งทาสและกรรมกรทั้งหลายว่าพนายถ้ากระนั้นพวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ต้ม ข้าวหุงข้าวต้มแกงจงช่วยกันจัดอาหารที่มีรสอร่อยๆบางทีคหบดีผู้นี้จักมีงานอาวาหมงคลวิวาหมงคลหรือประกอบมหายัน หรือจักทูลเชิญเสด็จพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราช พร้อมทั้งกองพลมาเลี้ยงในวัน รุ่งขึ้นกระมัง อันนี้ ปกติ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย ท่านก็จะมาเยี่ยมราชคฤหเศรษฐีอยู่บ่อยๆเสมอๆอาจจะมาทำการค้าขาย หรือว่ามาติดต่อธุระ การงาน เกี่ยวกับธุรกิจนี่แหละโยมโดยปกติ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เป็นน้องเขยนะเป็นน้องเขยของราชคฤหเศรษฐีนะ แสดงว่าอนาถบิณฑิกะเนี่ย ก็ได้น้องสาวนะได้น้องสาวของราชคฤหเศรษฐีมาเป็นภรรยาโยม ทีนี้วันนี้ก็มา ก็มาคล้ายๆกับว่ามาเยี่ยมพี่ชาย ของภรรยานะโยมนะ ราชคณะเศรษฐีก็ เป็นพี่ชายของภรรยาโยม ทีนี้โดยปกติ ราชคณะเศรษฐีก็จะทักทายปุจจาปราศัยทักทายกับ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ถามคราวๆต่างๆนะในครั้งกันก่อนแต่ว่าในครั้งนี้ ก็แปลกนะ แปลกว่าราชคณะเศรษฐีก็ไปจัดแจงสั่งให้คนใช้คนงาน ตระเตรียมเรื่องของครัวอะไรต่างๆเนี่ย ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็สงสัยว่า ทำไม ปกติเรามาครั้งก่อนก็พูดคุยปราศัยกับเราดีนะแต่วันนี้ทำไมไปเตรียม ข้าวปลาอาหาร เหมือนกับว่าจะเลี้ยงผู้คนมากมายเนี่ยจะมีการจัด งานแต่งงานอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะ เชิญทูลเชิญพระเจ้าพิมพิสารนะซึ่งเป็นพระราชา ที่ปกครอง เมือง เรียกว่าปกครองแคว้นมคธอยู่เนี่ยมาเลี้ยงก็คิดสงสัยโยม ครั้นราชคณะเศรษฐีสั่งทาสและกรรมกรแล้วเข้าไปหาอนาถบิณฑิกะ คหบดี ได้นั่งสนทนากันณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อนาถบิณฑิกะคหบดีได้ถามว่าท่านคหบดีคราวก่อนเมื่อฉันมาแล้ว ท่านได้จัดทำธุระทุกอย่างเสร็จแล้วก็สนทนากับฉันผู้เดียว บัดนี้ท่านนั้นมัวสาระวนสั่งทาสและกรรมกรว่าถ้ากระนั้นพวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ต้มข้าวหุงข้าวต้มแกงจงช่วยกันจัดหาอาหารที่มีรสอร่อยอร่อย บางทีท่านคหบดีจักมีงานอาวาหะมงคลวิวาหะมงคล หรือประกอบมหายัน หรือจักทูลเชิญเสด็จพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราชพร้อมทั้งกองพล มาเลี้ยงในวันพรุ่งนี้กระมังอันนี้ก็ถามมานะโยม ราชคฤหเศรษฐีก็ตอบว่าท่านคหบดี ฉันจะได้มีงานอาวาหะมงคลหรือวิวาหะมงคลก็หาไม่ แม้พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราช พร้อมทั้งกองพลฉันก็มิได้เชิญ เสด็จมาเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ ที่ถูกฉันประกอบมหายัน คือฉันได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ได้ถามว่าท่านคหบดีท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้หรือ ตกใจมากโยมนะปกตินี้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อตรัสรู้แล้วก็เสด็จประทับอยู่ ที่เมืองราชคฤห์นะยังไม่ได้เสด็จจาริกไป โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่แคว้นอื่นๆโยม ทีนี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยก็มาจากแคว้นโกศล พอได้ยินราชคฤหะ เศรษฐีพูดถึงว่านิมนต์พระภิกษุสงฆ์ และพระพุทธเจ้า มาเลี้ยงภัตตาหารในวันพรุ่งนี้เนี่ย เรียกว่าตกใจโยมตกใจสะดุ้งนะ เรียกว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ยินคำนี้ว่า มีพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจึงถามไปด้วยความตื่นเต้นนะ ด้วยความตื่นเต้นว่าท่านคหบดีท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้หรือ ฉันกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้จ้ะ ท่าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ถามอีกว่าท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้หรือ ฉันกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้จ้ะ แม้ครั้งที่สาม อนาถบิณฑิกะ เศรษฐีก็ถามว่าท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้หรือ ฉันกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้จ้ะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ได้พูดว่าแม้เสียงว่าพุทธะนี้ ก็ยาก ที่จะหาได้ในโลก ท่านคหบดี ฉันสามารถจะ เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในเวลานี้ได้ไหม อันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นบารมี เป็นอุปนิสัยแต่เก่าก่อนของ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะโยมนะที่มีความ คุ้นเคยหรือว่าเสียบคุ้น กับการทำบุญ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเนี่ย เมื่อ ได้ยิน ราชคฤหเศรษฐีได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็ได้พูดว่าแม้เสียงพุทธะเนี่ยก็ยังยาก ที่จะหาได้ยากในโลกนะหมายความว่า แม้คำว่าเสียงพุทโธพุทโธที่จะได้ยินได้ฟัง จะได้มีคน เอ่ยถึงอ้างถึงเนี่ยก็เรียกว่าหาได้ยากนะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ย หรือว่าปัจจุบันนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์จริงๆเนี่ยทรงอุบัติเกิดขึ้นแล้วหรืออะไรอย่างเนี้ยท่านก็มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ทีนี้เมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกแล้วเนี่ย ท่านก็ อยากจะเข้าเฝ้าทันทีทันใดเลยโยมนะ ก็ถามว่าจะเข้าเฝ้าได้ไหม ราชคหเศรษฐีก็กล่าวว่าท่านคหบดี เวลานี้ยังไม่ควรที่จะเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พรุ่งนี้ท่าน จึงจะได้เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แสดงว่าวันนี้อาจจะเป็นตอนกลางคืนนะอาจจะเป็นตอนหัวค่ำโยม ทีนี้เป็นอย่างไร หลังจากนั้น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนอน นึกถึง พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ข่าวว่าเธอลุกขึ้นในกลางคืนถึง3 ครั้งด้วยเข้าใจว่าสว่างแล้วโยมคือตื่นเต้นมาก อยากจะให้ถึงรุ่งเช้าไวๆนะจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโยม เรียกว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย ถึง3 ครั้งโยมในคืนหนึ่งโดยคิดว่าสว่างแล้วนะคือใจ ห่วงพะวงนึกถึงแต่ว่า เมื่อไรจะสว่างเมื่อไรจะสว่างอะไรอย่างนี้นะคืออยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้ามากนะ ทีนี้เป็นอย่างไร ข่าวว่าเธอลุกขึ้นในกลางคืนถึง3 ครั้งด้วยเข้าใจว่าสว่างแล้ว จึงได้เดินไปโดยทางอันจะไป ประตูป่าสีตะวัน ประตู ป่าสีตะวันนี้ก็ถือว่าเป็นป่าที่ น่ากลัวโยม คือ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่นะ ฝั่งโน้นของป่าโยม แต่ว่า บ้านของราชคณะเศรษฐีก็อยู่ฝั่งนี้ของป่านะ จะต้องเดินทะลุป่าไปโยมนะผ่านป่านี้ไปในตอนกลางคืนเนี่ย ท่านก็ได้เดินออกจากบ้านนะเข้าไปประตูป่าสีตะวันเพื่อที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโยม พวกอมนุษย์เปิดประตูให้ขณะเมื่อเดินออกจากพระนคร โยม คงจะเปิดประตูเมืองอะนะ แสงสว่างได้หายไป ความมืดปรากฏแทนความกลัวความหวาดเสียว ความขนพองสยองเกล้าได้บังเกิดแล้วเธอได้คิดกลับจากที่นั้นอีก ตอนที่อยู่ในเมืองก็รู้สึกว่าจะมีแสงสว่างอะไรโยมนะตอนที่เทวดาอมนุษย์เนี่ยก็เปิดประตูเมืองให้ แต่พอพ้นประตูเมืองไปแล้วจะเข้าถึงป่าเนี่ย ความมืดกลับเข้ามาครอบงำอีกโยมนะความสว่างหายไปความมืดปรากฏแทน ท่านก็กลัวโยมเพราะว่าคงจะดึกดื่นนะ จึงคิดจะกลับจากที่นั้นโยม ขณะนั้นสีวกยักษ์ ไม่ปรากฏร่าง ให้ได้ยินแต่เสียงโดยคาถาว่าดังนี้ ช้าง100,000ม้า100,000รถม้าอัสดร100,000สาวน้อยประดับต่างหูเพชร100,000ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการย่างเท้าไปก้าวหนึ่ง เชิญท่านก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านคหบดี เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านคหบดี ท่านก้าวไปข้างหน้าดีกว่าอย่าถอยกลับเลยโยมนะ มีแต่เสียงดังมาก้องป่าเลยโยมแต่ตัวจริงไม่เห็นโยม มองไม่เห็นตัวเนี่ย มีแต่เสียง ถ้าเป็นโยมโยมจะคิดยังไง <laughs> วิ่งกลับเข้าเมือง นี่ว่ารีบวิ่งขึ้นบ้านหรือเปล่าโยม อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเทวดาโยมนะ อมนุษย์ในที่นี้หมายถึงเทวดาก็เป็นเทวดายักษ์โยม คือได้ให้ค่าของการเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมากเมื่อเปรียบเทียบกับ ช้างแสนเชือกม้าแสนตัวเนี่ยรถม้าอัสดรเนี่ยแสนคันนะโยมนะ สาวน้อยที่ประดับตกแต่งต่างหูเพชรเนี่ย ก็100,000เนี่ยมีค่ามากมายโยมแต่เมื่อเปรียบเทียบกับการก้าวไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ย การก้าวไปหาพระพุทธเจ้าด้วยย่างเท้าก้าวหนึ่งเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้ อันนี้เป็นคุณค่าจริงเพราะว่าเมื่อได้พบพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย อานิสงส์ยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้จะเป็นธรรมะก็ดีหรือว่าการบรรลุธรรมก็ดีที่เกิดขึ้นจากการไปพบพระพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่ามีค่ามากจริงๆนะ ยักษ์เขาจึงมีความคิดอย่างนี้แล้วก็อยากจะให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าดีกว่าถอยกลับ อย่ากลับเลยอะไรอย่างเนี้ย ทันใดนั้นความมืดหายไปแสงสว่างได้ปรากฏแก่อนาถ บิณฑิกะคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้าอันใด ได้มีแล้วอันนั้นได้สงบแล้วคือหมายความว่าเมื่อเสียงนี้จบลงนะ แต่ความมืดที่เกิดความกลัวในตอนแรกก็มันหายไปนะมีแสงสว่างปรากฏแทน แสงสว่างนี้อาจจะเป็นอานุภาพของยักษ์ก็ได้นะแต่ว่า มันเหมือนกับว่าสว่างแล้วนะโยมนะ ท่านก็คิดจะเดินไปนะ พอคิดจะเดินไปอีก ความมืดหายไปโยม พอความมืดหายไปนี่ท่านก็คิดกลับอีกโยมนะแม้ครั้งที่สองเนี่ย นะแม้ครั้งที่สามโยมคือคิดจะไปเนี่ย ถึง3ครั้งนะ แล้วความมืดก็มาครอบงำถึง3ครั้งท่านก็คิดกลับอีก พอคิดกลับอีกเนี่ย แม้ครั้งที่สามแสงสว่างหายไปความมืดได้ปรากฏแก่อนาถบิณฑิกะคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความสยองเกล้าได้บังเกิดเธอคิดจะกลับจากที่นั้นอีกแม้ครั้งที่สาม ศิรวกายักษ์ไม่ปรากฏร่างให้ได้ยินแต่เสียงว่าดังนี้ ช้าง100,000ม้า100,000รถม้าอัสดร100,000สาวน้อยประดับต่างหูเพชร100,000ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการย่างเท้าไปก้าวหนึ่ง เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านข้าบดีเชิญก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านข้าบดี ท่านก้าวไปข้างหน้าดีกว่าอย่าถอยกลับเลย แม้ครั้งที่สามความมืดหายไปแสงสว่างได้ปรากฏแก่อนาถบิณฑิกะคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้าอันใดได้มีแล้วในการนั้น อันนั้นได้สงบแล้ว จึงอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เดินเข้าไปยังป่าสีตะวันแล้วโยมต่อสู้กับความกลัวถึง3ครั้งนะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะโยมที่ว่ามีอมนุษย์คือมียักษ์เนี่ยมาให้กำลังใจ โยมน่ากลัวจริงๆนะป่าเนี้ยท่านพรรณนา ความน่ากลัวของป่านี้โยม บุคคลที่ยังไม่สิ้นราคะ ยังไม่สิ้นโทสะเมื่อเข้าไปในป่านี้เนี่ย ที่จะไม่ขนลุก ชูชันเนี่ยหาได้ยากโยมเป็นป่าที่น่ากลัวนะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จ ลุกขึ้นจงกรมในที่แจ้งณเวลาปัจจุสมัยแห่งราตรี ประมาณตี 5โยม อาจจะเป็นตี 5ถึง6 โมงเช้าอะไรอย่างนี้นะ พระองค์ก็ทรงเสด็จ ลุกจากพระบรรทมเดินจงกรมกลับไปกลับมาอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นอนาถ คหบดี นั้นเดินมาแต่ไกลทีเดียว ครั้นแล้วเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งเหนืออาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะคหบดีว่ามาเถิดสุทัตตะ ปกติท่านชื่อจริงๆชื่อสุทัตตะนะโยมนะเป็นชื่อจริงของท่าน แต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย หรือว่าอนาถบิณฑิกะคหบดีเนี่ยเป็นชื่อที่ ชาวบ้านหรือว่าประชาชน ตั้งชื่อให้ท่านนะตามคุณธรรมของท่านเพราะว่า ท่านบริจาคก้อนข้าวให้แก่คนอนาถา ก็เลยตั้งชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะอนาถะแปลว่า ผู้ไม่มีที่พึ่งโยม บิณฑิกะแปลว่าก้อนข้าวนะบิณฑะแปลว่าก้อนข้าวนะ ก็แปลว่าคหบดีหรือว่าเศรษฐีผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนอนาถาคือตั้งชื่อให้ตามคุณธรรมที่มีจริงของท่านสุทัตตะที่จริงท่านชื่อสุทัตตะนะโยม ทีนี้พอ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเนี่ย ก็เรียกชื่อสุทัตตะเป็นการเรียกชื่อจริงของท่านนะ ทันใดนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดีเบิกบานใจดีใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกชื่อเรา เห็นไหมโยมอันนี้ก็เป็นพุทธวิสัยเป็นพุทธบารมีของพระพุทธเจ้านะ ที่พระองค์จะทรงโปรดบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย คือพระองค์จะทรงทำให้บุคคลนั้นเกิดความรักเกิดความคุ้นเคยเกิดความเลื่อมใส อย่างเช่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่พระองค์ทรงทักชื่อนี่นะพอทักชื่อเนี่ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ รู้สึกอบอุ่นนะที่พระองค์ทรงตรัสเรียกชื่อของตัวเองโยม นะ ท่านใดนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดีเบิกบานใจดีใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกชื่อเรา แล้วเข้าไปเฝ้าซบเศียรลงแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลถามว่าพระองค์ประทับสำราญหรือพระพุทธเจ้าข้า โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมามองดูเวลาก็คงจะไม่จบนะเรื่องของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีโยม ก่อนที่ท่านจะมาเป็นพุทธอุปถากสร้าง วัดพระเชตวันเนี่ยถวายพระพุทธเจ้ามีภิกษุสงฆ์หรือว่าถวายสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ย เรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างไรในอนาคตก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร